เมนูวันนี้มีชื่อว่าต๊อกกุกค่ะ หรือว่าต้มเส้นต๊อกนะคะ จริงๆเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูประจำวันปีใหม่ของชาวเกาหลี ถึงแม้วันนี้จะไม่ใช่วันปีใหม่นะคะ แต่เราก็สามารถต้มทานได้เช่นกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ใช้เนื้อวัวค่ะ เราจะเลือกใช้ส่วนที่มันไม่เยอะนะคะ นำมาต้มกับหอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่น ต้มไว้ประมาณสองชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าหากว่าน้ำเดือดแล้วเนี่ยให้ช้อนฟองออกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำมันน้อยไปก็เติมน้ำได้ตลอดค่ะ พอเนื้อเริ่มนุ่มแล้วนะคะ ก็ตักออกมาพักไว้ก่อนค่ะ ส่วนผักในหม้อนะคะ ก็ตักทิ้งได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราจะนำเส้นต๊อกแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ระหว่างรอก็มาฉีกเนื้อกันค่ะ ระวังร้อนนะคะ รอให้เนื้อเย็นก่อนแล้วค่อยฉีกก็ได้ค่ะ ถ้าเราต้มแบบนานพอดีแล้วนะคะ เนื้อจะนุ่มเปื่อยฉีกได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปปรุงซุปกันต่อค่ะ เราจะขอเพิ่มน้ำซุปสำเร็จรูปนะคะ ของเกาหลี อันนี้จะเป็นน้ำซุปกระดูกวัวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้ผงปรุงรสกับน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ซีอิ๊วเกาหลีค่ะ หรือถ้าใครใส่ซุปก้อนหรือว่าผงปรุงรสก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ค่ะ ขอโรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอม จากนั้นนะคะ น้ำเดือดแล้วก็จะใส่มันดูหรือว่าเกี๊ยวเกาหลีลงไปค่ะ ถ้าไม่มีมันดูก็ใช้เป็นเกี๊ยวซ่าหรือว่าเกี๊ยวธรรมดาที่ปั้นเองได้เลยนะคะ ต่อด้วยเส้นต๊อกที่แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ สาเหตุที่เราแช่เส้นต๊อกทิ้งไว้ในน้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันสุกง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่นี้จริงๆ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ พอต๊อกสุกทุกอย่างก็จะลอยขึ้นมาข้างบนค่ะ ให้เราโรยต้นหอมลงไปนะคะ ปิดท้ายด้วยไข่ค่ะ ขออนุญาตตีไข่ก่อนนะคะ แล้วก็เทราดลงไปตรงน้ำเดือดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ พอไข่สุกก็ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยเราจะมาตกแต่งด้วยเนื้อที่เราฉีกทิ้งไว้นะคะ จากนั้นก็ขอโรยสาหร่ายผงเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแค่นี้ค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยกับกิมจิอร่อยมากเลยนะคะ